คำถามโดนใจ องคุลีมาลฆ่าคนตายตั้งมากมาย เหตุใดจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ทำไมไม่ได้ไปตกนรก จากประวัติความเป็นมาขององคุลีมาล โดยพื้นฐานจิตใจก่อนที่จะเป็นโจรนั้นมีชื่อว่าอหิงสกะ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเรียนรู้อะไรได้เร็วเมื่ออหิงสกะได้ไปร่ำเรียนวิชาความรู้อยู่กับสำนักของอาจารย์ทิสาป่าโมกจึงสามารถเรียนรู้จดจำและปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์ได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็คอยรับใช้ดูแลให้ความเคารพเชื่อฟังอาจารย์ จนกลายเป็นลูกศิษย์คนโปรดของเจ้าสำนัก และด้วยความที่เป็นคนโปรดของอาจารย์ทิสาป่าโมก แล้วก็เป็นคนเก่งเฉลียวฉลาดเกินเพื่อนนี่เอง จึงมีคนอิจฉาริษยาเป็นสาเหตุให้องคุลีมาลต้องกลายเป็นโจร ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นคติสอนใจได้เช่นกันว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน ลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งที่มีความริษยา ทนเห็นองคุลีมาลเป็นที่โปรดปรานของอาจารย์ไม่ได้ จึงร่วมมือกันสร้างสถานการณ์ขึ้นมาทำลายความสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์คนโปรด จนทำให้อาจารย์ทิสาป่าโมกเริ่มหวั่นไหวไปกับคำยุแยงตะแคงรั่ว เหมือนกับน้ำที่หยดลงหินทุกวันหินก็ยังกร่อนลงได้ จิตใจของคนเราหากโดนเป่าหูอยู่ทุกวันก็ยากที่จะมั่นคงอยู่ได้เช่นกัน เมื่อมีการสร้างสถานการณ์ให้น่าเชื่อถือขึ้นมาอ้าง จากที่ไม่เชื่อก็เริ่มที่จะเชื่อมากขึ้น กล่าวหาอหิงสกะหรือองคุลีมาลว่าเป็นชู้กับภรรยาของอาจารย์ และกำลังคิดประทุษร้ายอาจารย์ ทำให้ความรู้สึกของอาจารย์ที่มีต่อลูกศิษย์คนโปรดแปลเปลี่ยนไปทันที เริ่มคิดวางแผนที่จะกำจัดองคุลีมาลให้พ้นไปจากสำนัก แต่ด้วยความที่อาจารย์ทิสาป่าโมกเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยนั้นที่มีลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก รวมทั้งบรรดาลูกศิษย์ระดับที่เป็นลูกหลานของพระราชาจากเมืองต่างๆ มาเล่าเรียนที่สำนักด้วย ย่อมจะต้องรักษาชื่อเสียงตนเองไม่ให้มัวหมอง จึงไม่สามารถที่จะลงมือฆ่าองคุลีมาลด้วยตนเอง แต่คิดแผนกำจัดองคุลีมาลด้วยวิธีการที่แนบเนียน นั่นก็คือ การทำให้องคุลีมาลเป็นบุคคลอันตรายกลายเป็นมหาโจรเพื่อให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นคนตามล่าสังหารแทนโดยที่อาจารย์ไม่ต้องลงมือฆ่าศิษย์ให้เสียชื่อเสียงแผนการของอาจารย์ช่างเลือดเย็นต่อศิษย์ยิ่งนัก ฝ่ายองคุลีมาลไม่รู้ถึงแผนการร้ายของอาจารย์ที่ตนให้ความเคารพรักดังนั้นเมื่ออาจารย์ทิสาป่าโมกเอ่ยปากว่าจะสอนวิชาขั้นสูงสุดให้แต่เพียงผู้เดียวเพราะถือเป็นศิษย์คนโปรดแต่มีเงื่อนไขว่าองคุลีมาลจะต้องไปฆ่าคนให้ครบ 1,000 คนให้ได้เสียก่อนจึงจะสามารถเรียนวิชาขั้นสูงสุดยอดนี้ได้โดยอาจารย์รับรองว่าเมื่อสำเร็จวิชานี้แล้วจะได้เป็นยอดคน องคุลีมาลก็คงจะคิดว่าสิ่งที่อาจารย์แนะนำจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจึงหลงเชื่อและจำใจต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขนั้น อาจารย์ทิสาป่าโมกผู้เลือดเย็นต่อศิษย์ได้แนะนำให้องคุลีมาลเดินทางออกจากสำนักไปดักซุ่มอยู่ตามป่าอาศัยอยู่ที่หุบเขาแห่งหนึ่งเพื่อรอจังหวะฆ่าผู้คนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาครั้นองคุลีมาลฆ่าคนแต่ละคนได้ก็จะใช้วิธีตัดนิ้วมือคนที่ฆ่านั้นเอามาหนึ่งนิ้วเพื่อร้อยเป็นพวงคล้องคอไว้ให้ง่ายต่อการนับจำนวนให้ครบตามที่อาจารย์แนะนำ การกระทำขององคุลีมาลถูกโจทย์ค้านไปทั่วเมืองถึงความโหดเหี้ยมอำมหิตกลายเป็นมหาโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่หวาดกลัวของประชาชนจนผู้คนต้องไปร้องทุกข์กับพระเจ้าแผ่นดินก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลเพื่อให้พระองค์ส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปปราบโจรร้ายองคุลีมาล ฝ่ายมารดาขององคุลีมาลเมื่อทราบข่าวว่าพระราชามีแผนที่จะไปล้อมจับลูกชายจึงคิดที่จะเดินทางไปส่งข่าวบอกให้ทราบเพื่อให้ลูกชายได้หลบหนีไปเสียก่อนที่จะถูกจับตายนางจึงต้องปลอมตัวออกเดินทางไปหาลูกชายในขณะเดียวกันนั้นองคุลีมาลก็ได้ฆ่าคนไปแล้วเป็นจำนวน 999 คนโดยเหลือเพียงคนสุดท้ายก็จะครบ 1,000 คนตามที่อาจารย์บอกแล้ว หากมารดาขององคุลีมาลที่กำลังจะเดินทางไปส่งข่าวบอกลูกชายก็อาจจะไม่ทันได้บอกก็ได้เนื่องจากเวลานั้นองคุลีมาลคงตั้งตารอที่จะฆ่าคนอยู่แล้วย่อมไม่มีเวลาที่จะพิจารณาว่าคนที่เดินผ่านมาให้ฆ่านั้นเป็นมารดาของตนหรือเปล่าเพราะจิตใจย่อมมุ่งมั่นที่จะฆ่าคนให้ครบตามเป้าหมายเพื่อให้เสร็จสิ้นภารกิจเสียที แต่ในช่วงที่มารดาขององคุลิมาลจะเดินทางไปหาลูกชายนั้น ภาพขององคุลิมาลก็ไปปรากฏอยู่ในข่ายพระญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติในเวลาใกล้รุ่งของทุกวันที่พระพุทธองค์จะทรงตรวจดูสัตว์โลกทั้งหลายว่ามีบุคคลใดบ้างที่เหมาะแก่การไปโปรดแสดงธรรมในแต่ละวัน เพื่อให้บุคคลนั้นได้มีดวงตาเห็นธรรม ปรากฏว่าองคุลิมาลเข้าไปอยู่ในข่ายพระญาณในครั้งนั้นเข้าพอดี และหากพระพุทธองค์ไม่รีบเสด็จไปโปรด ก็จะทำให้องคุลิมาลทำกรรมหนัก คือฆ่ามารดาของตนเอง อันจะส่งผลให้ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เลย เพราะบุคคลที่ทำกรรมหนักนั้นจะต้องไปตกนรกในชาติต่อไปทันทีไม่มีเป็นอื่น ดังนั้นพระพุทธองค์จึงเสด็จไปเพื่อสกัดกั้นองคุลิมาลไม่ให้ฆ่ามารดา และทันทีที่องคุลิมาลได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรากฏพระองค์ตรงหน้า ก็คงกระยิมใจคิดว่าจะได้ฆ่าเป็นคนสุดท้ายแล้ว จะได้กลับไปร่ำเรียนวิชาสูงสุดตามที่อาจารย์ของตนบอกเสียที องคุลิมาลจึงเงื้อดาบวิ่งไล่ฆ่าหวังจะปลิดชีพพระพุทธองค์ แต่ปรากฏว่าเกิดความมหัศจรรย์ขึ้นให้เห็น นั่นก็คือ แม้องคุลิมาลจะวิ่งเร็วเพียงใด ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งตามได้ทัน ทั้งที่มองเห็นว่า พระพุทธองค์ทรงก้าวพระบาทไปอย่างช้าๆตามปกติก็ตาม องคุลิมาลวิ่งตามไปพร้อมกับร้องตะโกนสั่งให้หยุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสตอบไปว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านต่างหากที่ยังไม่ยอมหยุด องคุลิมาลรู้สึกแปลกใจในเมื่อเห็นพระพุทธองค์เคลื่อนไปข้างหน้าอยู่เรื่อยๆ แล้วมาบอกว่าหยุดแล้วได้อย่างไร จึงร้องถามออกไป คราวนี้เองจึงได้โอกาสที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้แสดงธรรมให้องคุลิมาลได้ทราบว่าสิ่งที่พระพุทธองค์หยุดแล้วนั้นก็คือ หยุดทำบาปทั้งปวง หยุดเบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น หยุดกิเลสตัณหาทั้งหมดแล้ว คนจิตใจดีเป็นพื้นฐานไม่ได้โหดเหี้ยมมาก่อน อีกทั้งยังมีบุญได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย เพียงแค่ได้ฟังคำพูดที่ซ่อนในแห่งธรรมนั้นก็สว่างวาบขึ้นมาทันที ถ้าเป็นคำพูดแบบสมัยใหม่ก็จะเรียกว่าเก็ตในสิ่งที่ได้ฟังนั่นเอง ย่อมพิจารณาได้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทิสาป่าโมกบอกให้ฆ่าคนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงามจึงรู้ว่าตนถูกอาจารย์หลอกให้ฆ่าคน แล้วก็เกิดความสำนึกผิดในบาปกรรมที่ได้ฆ่าคนไปมากมาย จิตสลดสังเวชก็เลยขอบวชในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพูดมาถึงตอนนี้อาจจะมีคนที่สงสัยเช่นเดียวกับที่ผู้เขียนก็เคยสงสัยมาก่อนว่าเหตุใด เพียงคำพูดประโยคสั้นๆที่ว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดอีกหรือ แล้วก็ทำให้โจรอย่างองคุลีมาลถึงกับหยุดทำชั่วได้ทันทีนั้น ในคำสอนของพุทธศาสนาไม่มีคำว่าบังเอิญ เพราะทุกอย่างล้วนเกิดมาจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้น การที่องคุลีมาลได้ฟังธรรมเพียงแค่ประโยคเดียวสั้นๆแล้วสว่างวาบขึ้นมาทันทีนั้น ย่อมเคยสะสมเหตุในการฟังธรรมนั้นมาก่อนในอดีตชาติ ผู้เขียนจึงขอหยิบยกเรื่องอานิสงส์ของการฟังธรรม ซึ่งในคำสอนของพุทธศาสนานั้นได้กล่าวถึงอานิสงส์จากการมีความเพียรในการฟังธรรมและทำความเข้าใจอยู่เนืองๆที่จะส่งผลแบบข้ามภพข้ามชาติ มีกล่าวไว้4ประการ ประการที่1เมื่อเกิดชาติหน้าย่อมมีปัญญารู้ธรรมได้เร็ว สามารถระลึกได้ด้วยตนเอง และปฏิบัติตามธรรมนั้นเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว 2. เมื่อเกิดชาติหน้า ถ้ารู้ธรรมแล้ว สามารถสั่งสอนคนอื่นได้ด้วย ตนเองก็บรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว 3. เมื่อเกิดชาติหน้า แม้จะยังระลึกธรรมเองไม่ได้ แต่เมื่อมีผู้แสดงธรรมให้ฟังย่อมระลึกได้ มีความเข้าใจปรุโปร่งไม่คลางแคลงสงสัยทำให้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว 4. เมื่อเกิดชาติหน้า แม้จะยังระลึกธรรมเองไม่ได้ และไม่มีผู้แสดงธรรม แต่เมื่อมีผู้ตักเตือนด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้สามารถระลึกธรรมได้ และมีความเข้าใจ สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็ว ดังนั้นการที่องคุลีมาลได้ยินสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุดอีกหรือ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายว่าเป็นการหยุดทำชั่ว หยุดเบียดเบียนผู้อื่น หยุดกิเลสตัณหานั้น ปรากฏว่าประโยคนั้นสะกิดใจแบบเข้าไปกระตุ้นเตือนให้องคุลีมาลพิจารณาได้ในทันที หากพิจารณาจากอานิสงส์ของการฟังธรรมแบบข้ามภพข้ามชาติดังที่กล่าวไปข้างต้นนั้นก็ต้องถือว่าองคุลิมาลนั้นได้รับอานิสงส์จากอดีตชาติที่เคยภาคเพียรหมั่นฟังธรรมและศึกษาทำความเข้าใจธรรมมาก่อนนั่นเอง เพราะถ้าไม่เคยสั่งสมมาก่อนย่อมไม่สามารถที่จะฉุกคิดหรือเกิดความสลดสังเวชใจได้จากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคนั้นได้หลังจากที่องคุลิมาลได้บวชเป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ยังเป็นที่หวาดกลัวและโกรธแค้นของคนทั้งหลายอยู่กรรมที่เคยทำเอาไว้ก็หนีไม่พ้นเช่นกันในเวลาที่องคุลิมาลไปบิณฑบาตจึงถูกชาวบ้านเอาหินขว้างปาเป็นประจำจนหัวร้างข้างแตกเลือดอาบหน้ากลับวัดทุกวันบางวันก็บาดแตกผ้าสังฆาติฉีกขาดแต่องคุลิมาลก็อดทนให้ผู้คนทำร้ายขว้างปาสิ่งของใส่ทุกวันโดยที่ไม่โกรธเคืองแถมยังสามารถทำจิตให้มีความเมตตาต่อคนที่ทำร้ายตนได้อีกด้วย ที่องคุลิมาลทำได้เช่นนั้นก็เพราะได้กำลังใจจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสสอนเตือนสติเอาไว้ว่าจงอดทนอดกลั้นไว้เถิดเธอได้เสวยผลกรรมอันเป็นเหตุที่จะทำให้เธอต้องหมกไหม้อยู่ในนรกตลอดชั่วกาลนานนั้นเพียงในปัจจุบันนี้เท่านั้น นอกจากนี้ผลกรรมจากการฆ่าคนก็ยังตามมาหลอกหลอนในการฝึกจิตทำให้จิตใจหดหู่ฟุ้งซ่านไม่สงบมีแต่ความวิตกกังวลครุ่นคิดถึงภาพที่ตนเคยฆ่าคนส่งผลต่อการฝึกสติที่ไม่เจริญก้าวหน้าเสียที พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำอุบายการฝึกจิตให้แก่องคุลิมาลนั่นก็คืออย่าระลึกถึงสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วอย่าระลึกถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ให้พิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเวลาปฏิบัติก็ให้รู้รูปรู้นามที่ปรากฏณปัจจุบันนั้นตามความเป็นจริงนั่นเององคุลิมาลได้ฟังพระธรรมคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากขึ้นบ่อยขึ้นก็เริ่มที่จะได้รับอานิสงส์จากการฟังธรรมซึ่งในคำสอนของพุทธศาสนานั้นได้กล่าวถึงอานิสงส์จากการฟังธรรมในชาตินี้เอาไว้5ประการได้แก่ 1. ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังมาก่อน 2. สิ่งที่เคยฟังแล้วเข้าใจชัดเจนมากขึ้น 3. บรรเทาความสงสัยลงได้ 4. ทำความเห็นให้ถูกต้องก็คือเป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง 5. จิตย่อมผ่องใส เมื่อองคุลีมาลฟังทั้งพระธรรมคำสอนได้ทั้งกำลังใจจากพระพุทธองค์แล้วก็ภาคเพียรฝึกฝนอบรมจิตของตนอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเพียงไม่นานก็บรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ดังนั้นชื่อขององคุลีมาลจึงปรากฏนับเข้าอยู่ในพระอสีติมหาเถระ80 องค์ด้วยนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายได้สนทนากันในโรงธรรมว่าช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทรมานพระองคุลีมาลผู้เป็นมหาโจรผู้มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยเลือดร้ายกาจโดยไม่ต้องใช้อาวุธก็สามารถทำให้องคุลีมาลหมดพยศได้อย่างน่าอัศจรรย์ครั้นเมื่อองคุลีมาลเถระนิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วภิกษุทั้งหลายก็ได้สนทนากันในโรงธรรมอีกว่าพระองคุลีมาลเถระเมื่อสิ้นชีวิตแล้วจะไปบังเกิดที่ใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าพระองคุลีมาลจะไม่มาเกิดอีกแล้วเพราะได้ปรินิพพานแล้วทำให้เหล่าภิกษุเกิดความสงสัยว่าพระองคุลีมาลได้ฆ่าคนตั้งมากมายท่านได้ปรินิพพานแล้วหรือพระพุทธองค์จึงตรัสรับรองว่าองคุลีมาลสำเร็จอรหันต์จริงแล้วก็ทรงอธิบายว่าก่อนหน้านั้นพระองคุลีมาลไม่ได้กัลยาณมิตรสักคนจึงได้ทำบาปฆ่าคนในกาลก่อนแต่ภายหลังได้กัลยาณมิตรเป็นปัจจัยจึงได้เป็นผู้ไม่ประมาทเหตุนั้นท่านจึงสามารถละกรรมบาปได้ด้วยกุศลซึ่งการที่พระองคุลีมาลได้มาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกระทั่งบรรลุอรหันต์นั้นก็ต้องอาศัยองค์ประกอบที่จะต้องมีความถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติ5ประการได้แก่ 1. เป็นผู้ที่ได้ทำบุญไว้ในอดีตชาติการที่องคุลีมาลได้มาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เกิดจากเหตุปัจจัยที่ได้เคยทำบุญที่เป็นไปในวิวัตตะก็คือ ไม่เวียนว่ายตายเกิดปรารถนาดับกิเลสนั่นเอง จึงส่งผลให้องคุลิมาลเข้าไปอยู่ในข่ายพระญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนพระพุทธองค์ต้องเสด็จไปโปรดเพื่อแสดงธรรม 2. อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม หรือในประเทศที่เหมาะสม คือได้เกิดมาในสถานที่ที่เอื้อเฟื้อต่อการปฏิบัติธรรม มีพุทธศาสนารองรับนั่นเอง 3. ได้พบกัลยาณมิตร ก็คือได้พบบุคคลที่เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางไปสู่หนทางอันประเสริฐ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 4. ได้ฟังธรรม ได้ศึกษาธรรม 5. ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ เมื่อได้พบกัลยาณมิตรอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้ว ก็ทำให้องคุลิมาลได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามธรรม เป็นสัมมาทิฏฐิไม่ผิดทางเหมือนกับที่เคยร่ำเรียนอยู่กับอาจารย์ทิสาป่าโมกด้วยคุณสมบัติที่ถึงพร้อมทั้ง5ประการที่กล่าวมานั่นเอง จึงเกื้อหนุนทำให้องคุลิมาลบรรลุอรหันต์ทุกอย่างมาจากเหตุปัจจัยที่ถึงพร้อมแล้ว จึงทำให้เกิดผลสำเร็จได้ดังที่กล่าวมานั้น ส่วนคำถามที่ว่าทำไมองคุลิมาลฆ่าคนตายมากมาย จึงไม่ไปตกนรกนั้น ก็เพราะท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทำให้บาปกรรมในอดีตกลายเป็นอโหสิกรรมไปในทันที นั่นก็คือบาปไม่สามารถที่จะให้ผลต่อไปได้ เพราะพระอรหันต์ไม่เกิดอีกแล้วในชาติต่อไป จึงไม่ต้องไปรับกรรมใดๆอีกแล้ว องคุลิมาลทำลายกิเลสหมดสิ้นถือเป็นกุศลกรรมที่เป็นไปในโลกุตตรธรรม จึงมีอำนาจไปตัดกรรมที่เป็นโลกิยธรรม กรรมขององคุลิมาลถ้าจัดเข้าประเภทหน้าที่ของกรรมตามคำสอนก็จะจัดอยู่ประเภทอุปฆาตกรรม ก็คือกุศลเข้าไปตัดอกุศลไม่ให้มีโอกาสส่งผลตลอดไป เพราะบุคคลที่ทำความเพียรจนสำเร็จมรรคผลนั้นทำให้กรรมที่ฆ่าคนกลายเป็นอโหสิกรรม เนื่องจากอรหัตผลไปตัดอกุศลกรรมต่างๆไม่ให้มีโอกาสส่งผลต่อไปได้อีกแต่ถ้าองคุลิมาลทำกรรมหนักประเภทอนันตริยกรรมได้แก่ฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดขึ้นไปหรือว่าทำสงฆ์ให้แตกแยกไม่ทำสังฆกรรมร่วมกันอันนี้ก็จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เลย ในเมื่อองคุลิมาลไม่ได้ทำกรรมหนักประเภทอนันตริยกรรมไม่ได้ฆ่าพ่อแม่ไม่ได้ฆ่าพระอรหันต์แต่ฆ่าคนทั่วไปด้วยความหลงผิดไม่ได้ฆ่าด้วยจิตที่โกรธแค้นพยาบาทจึงถือเป็นบาปกรรมประเภทที่จัดอยู่ในกรรมประเภทอื่นที่ไม่ใช่กรรมหนักเมื่อว่าโดยเจตนาแล้วย่อมเป็นเจตนาที่อ่อนกว่ากรรมหนักซึ่งในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้นองคุลิมาลก็ได้รับผลกรรมบาปเช่นกันนั่นก็คือหลังจากที่บวชเป็นพระแล้วก็ถูกชาวบ้านขว้างปาด้วยก้อนหินก้อนดินจนหัวร้างข้างแตกเลือดอาบหน้ากลับวัดทุกวันแต่ท่านก็อดทนอดกลั้นยอมให้ผู้คนทำร้ายตามใจชอบด้วยจิตที่ไม่อาฆาตไม่พยาบาทมีแต่จิตเมตตาให้อภัยการที่พระองคุลิมาลได้ฝึกจิตจนจิตใจมีแต่ความเมตตาจึงส่งผลให้คำพูดของท่านเป็นวาจาสิทธิ์ดังที่ปรากฏขึ้นเมื่อคราวที่แสดงสัจจกิริยาอนุเคราะห์แก่สตรีผู้เจ็บครรภ์ใกล้คลอดทำให้หญิงคนนั้นคลอดลูกได้อย่างง่ายดายตามคำให้พรของท่านและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาองคุลิมาลก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาแก่ผู้คนทั่วไป ดังนั้นถึงแม้องคุลิมาลจะได้ฆ่าคนมากมายแต่ด้วยอำนาจของกุศลธรรมที่เพียรฝึกจิตจนสามารถทำลายกิเลสได้หมดสิ้นกรรมนี้จัดเป็นโลกุตตรธรรมมีอำนาจไปตัดกรรมที่ฆ่าคนอันเป็นโลกิยะไม่ให้ส่งผลได้เปรียบเหมือนการยิงขีปนาวุธขนาดใหญ่ที่สามารถสกัดวิถีทางทำลายล้างของขีปนาวุธขนาดเล็กไม่ให้ตกไปยังเป้าหมายได้นั่นเองการที่จะให้อำนาจของขีปนาวุธขนาดใหญ่มีอานุภาพรุนแรงก็เหมือนการฝึกจิตในระดับที่เข้มแข็งเข้มข้นเคี่ยวกรำขัดเกลากิเลสจิตใจอย่างหนักการฝึกจิตภาวนานั้นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเพราะเป็นการฝึกลดละกิเลสอันเป็นสิ่งที่คนเราคุ้นเคยจนไม่อาจที่จะฝืนความต้องการได้การฝึกจิตจึงเป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดดังจะเห็นได้ว่าบางคนแม้จะเข้าไปบวชเป็นพระแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะละกิเลสให้เบาบางลงได้บางคนกลับมีกิเลสมากขึ้นกว่าตอนที่ไม่บวชก็มีให้เห็นอยู่เช่นเสพเมถุนหลงไหลอยู่ในลาภยศชื่อเสียงเงินทอง ติดอยู่ในวัตถุทางโลกจนถอนตัวไม่ขึ้นทำผิดพระธรรมวินัยต่างๆการที่พระองคุลิมาลสามารถปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนบรรลุอรหันต์จึงต้องอาศัยความภาคเพียรมุ่งมั่นอย่างมากและที่สำคัญต้องมีองค์ประกอบเกื้อหนุนดังที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นด้วยเช่นกัน